ไม่ตอนนั้นมันรุม
ไม่แล้วก็ไฟช็อตมั่งมั่ง ไฟเผามั่งเท้ามั่ง
อ๋อเผาเท้าใช่ไหมฮะ อ๋อ ช่วงช่วงที่ตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราจะรอดไหมอะไรไหม
คงคิดว่าไม่รอดเลย
เหรอ เขาพูดยังไงกัน
ใจ เขาจะเอาผมเป็นพวกผมไปถ่วงน้ำ
อ๋อ
เขาบอกจะเอาเหล้ากรอก
ครับ
แล้วก็เอากาด
อืม
กปปส
ครับ
แขวนคอแล้วจะไปโยนน้ำสวนลุม
อ๋อ
กะทำให้ผมว่าเมาเหล้าแล้วตกน้ำตายกันนะ
ครับได้ขอชีวิตยังไงบ้างตอนนั้น
ก็บอกอย่าทำเลยผมอายุเยอะแล้ว
อืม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 ครับ
ผมก็ว่างั้น เขาก็ไม่ไม่ฟังว่าเดี๋ยวมึงรอก่อนเดี๋ยวอะไรเงี้ยก็ขู่ก็ตลอด
อ๋อครับ ตอนนั้นเท่าที่มองเพื่อนเนี่ยเพื่อนโดนซ้อมเหมือนกันไหม
มองไม่เห็นครับมันแยกมันแยกมันแยกกันเลย
ไม่เห็นเลยแยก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 ไปซ้อม
แยกกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ประมาณสองทุ่มกว่าตอนสุเทพพูดแล้วลง
ครับที่ ที่
สวนลุมนั่นแหละที่กาดสวนลุมนั่นแหละ
สวนลุมพินี สองทุ่มกว่าแล้วก็ได้รับโทรศัพท์มาให้ตามไป
ครับ
อ๋อถูกปล่อยตัวออกมายังไงครับ
ก็เขา เอาใส่รถมูลนิธิมา
ครับ
บอกว่าเอาไปโรงพยาบาล
อืม
ผมก็ กลัวว่าเขาจะหลอก ก็ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่แน่ใจอยู่แล้วผมก็แต่ผมก็ต้องเฉยๆแต่ว่าเอาไปทิ้งกลางทางอ่ะใจมันงั้น
ครับ อื ม อืมคิดถึงอะไรบ้างตอนนั้นที่โดน
ก็ ก็ไม่ไม่อะไรแล้วคิดถึงว่าเออ คงจะ อะไรอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
อืมครับ
อะไร
ถึงตอนนี้แล้วอยากจะบอกถึงกลุ่มผู้ชุมนุมยังไงบ้างโดยเฉพาะการ์ด
แกบอกว่า อืมผมบอกว่าอย่าไปรุนแรงเลยตำรวจไม่ใช่ศัตรูตำรวจน่ะ เป็นมิตรกับประชาชนทุกคนต้องทำตามหน้าที่ บางครั้งมันหนักบ้าง เผลอไว้บ้างอะไรเงี้ยก็อภัยให้กันได้เรา ไม่ใช่ว่าหนักหนาสากรรจ์มาฆ่ามาแกล้งอะไรกัน เจอกันก็แบบคนไทยด้วยกันทั้งหมด
อืม
เจอกันก็แทนที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่ว่าจะเจอกันก็จะฆ่าจะฟันกันมันไม่ใช่
ครับ ขอบคุณมากครับ
อืม